สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาชมสวนนะครับของน้องหญิงนะครับ ปีนี้ก็ทำสารอีกแล้วนะครับ บรรยากาศดีๆ ที่ ดงจิกนะครับ ด้วยวิธีสะสมอาหารเรียบร้อยไปได้ด้วยดี แล้วก็มีการทำสารแบบของเรานะครับ แล้วก็ เปิดตาดอก2รอบด้วย10 5 2 17แล้วก็เจอมิเนตครับณวันนี้น้องก็บอกฉีดรอบที่3รอบที่3ผมก็ใช้10 5 2 17ไปเหมือนเดิมนะครับ2กิโลแล้วก็ตามด้วยเจอมิเนต150 cc นะครับเพราะดูแล้วว่าช่วงเนี้ยที่สอยดาวตอนนี้ค่อนข้างมีแดดนะครับแล้วก็ไม่มีฝนอะไรก็เลยใช้สูตรนี้ได้ ดูจากข้างล่างและข้างบนออกมาหมดแล้วนะครับ ถ้าดูในคลิปอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ณตอนนี้เป็นดอกยาวหมดแล้วนะครับแล้วก็มีติดใบอ่อนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับสวยงามมากๆเลยพาไปดูใกล้ๆครับ
คำว่าฉีดรอบสามหมายถึงช่วงดอก
ถือว่าฉีดรอบ 3ก็คือเปิดตะดอก2รอบไง
อ๋อ
เปิดตะดอก2รอบไปแล้ววันนี้ฉีดรอบที่3นะครับ
จ้ะ
ก็มาดูก็ออกกึ่งสะเดาเลยแหละ กึ่งสะเดาเลยบางต้นก็มีใบอ่อนนะครับ
อ๋อ
นี่แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็คือใช้10 5 2 17แล้วก็เจอมิเนตได้เลยนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีใบอ่อนแบบนี้ก็ใบอ่อนส่งดอกก็ไม่ต้องกังวลอะไรยังไงก็สวยงามอยู่แล้วต้นใหญ่มากๆเลย มองเข้าไปข้างในคือเป็นดอกหมดแล้วนะ เป็นดอกหมดแล้วทุกต้นเลยนะครับสวยงามมากๆเลย แล้วก็ จะใช้สูตรนี้ครับไปเรื่อยๆก็จะมีเติมเจมิเนต100 150แล้วก็10 5 2 17เน้นที่สูตรนี้ก่อนนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับไม่มีใบอ่อนแรงก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องใช้3 5 3 17หรือไม่ต้องใช้6 20หรือยังไม่ต้องใช้2ตัวบวกอะไรดึงอย่างเดียวเลย นะครับ
อ๋อ
การทำสูตรลำไยหรือการจัดสูตรลำไยเนี่ยเราจะดูลักษณะของการออกดอกเป็นหลักแล้วก็ลักษณะภูมิประเทศของพื้นดินด้วยเนาะ
จ้ะ
ที่ใช้กัน สวยงามจริงๆครับ แม่ แล้วข้อสำคัญคือน้องเขาฉีดโอเคนะเพราะข้างล่างข้างบนมันออกใกล้เคียงกันเลยแหละนุ่นนะ
จ้ะ
ได้ช่วงนี้นะครับก็จะเห็นว่าลำไยของน้องนี่เขาออกมาหมดแล้วนะครับดูไกลๆขนาดไหนก็เป็นดอกหมดแล้วส่วน2ต้นนี้ก็เป็นต้นที่น่าจะต้องเบียดกันแล้วน้องเขาเลือกตัดแต่งสาวไว้นะครับ ต้นนี้ก็เห็นดอกหมดแล้วนะครับสูตรบำรุงรอบต่อไปก็น่าจะเป็นเหมือนที่ผมว่าเมื่อกี้แหละครับ10 5 2 17นะครับ2กิโลแล้วก็จะมีเน็ต150 cc ส่วนโบโลแคลจะใส่ไหมเดี๋ยวดูอีกทีใกล้ๆฉีดนะครับเพราะวันนี้เขาเพิ่งฉีดสูตรนี้ไป นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรีแล้วก็ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเรามีสูตรและวิธีการดีๆแนะนำทุกท่านเลยนะครับ
เสื้อมีตัวเดียวเหรอะคะ
เสื้อพอดีแฟนมันแท้ครับแฟนมันแท้ตราด
เห็นใส่บ่อย อ๋อ
FC ครับนี่
เป็นคนตลาดอะนะอ๋อค่ะ
ตราด FC ครับ เขาก็มีสมุนช้างขาวเจ้าเกาะนะครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม ช้างขาวเจ้าเกาะนะครับ
อ๋อเห็นใส่บ่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับก็คือเสาร์อาทิตย์นี้ครับก็จะแข่งนัดชิงของรอบเพย์ออฟเพื่อขึ้นไปไทยลีก2ไทยลีก1นะครับ
อ๋อ
ลุ้นกันครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆที่เพจ Facebook ครับ อะไรนะหรือ
ปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำ
ปุ๋ยกิฟฟารีกับลำไยนะครับ ผม
นึกถึงแต่บอลเหรอ
นึกถึงแต่บอลนะพอดีแล้วก็ไปก่อน
อ๋อ ถ้าชนะจะทำอะไรไหม
อะไรนะ
จะแบบรำวงรอบสวนอะไรอย่างงี้ให้ดูไหมไม่เหรออ๋อ
อ๋อ ไม่ครับแล้วก็ ไปก่อนครับ
จ้ะ
เดี๋ยว พาไปเที่ยวสวนไหน รอติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ